โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะครับ ตัวนี้เป็น electro 35 GS นะ รหัส 830 นะครับ อาการที่มาไฟเช็คแบต ติดไฟ slow over ไม่ติด ชัตเตอร์ทำงาน speed เดียวชัตเตอร์ B ไม่ทำงานนะครับ ก็โดยรวมก็จัดการ CLA ไปให้ทั้งหมด แล้วก็มีแก้ไขบางจุดไปเนาะ ตอนนี้ใส่แบตไว้อยู่นะครับ เช็คแบตกัน ไฟเช็คแบตติดนะ สภาพโดยรวมทำความสะอาดไปทั้งหมดแล้วชิ้นเลนส์ล้างแล้วนะครับ ในส่วนของช่องมองด้วย แล้วก็ภายในทั้งหมด บุกันแสงด้านบนด้านล่าง แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ภายในนะชิ้นเลนส์ด้านในถอดออกมาล้างเรียบร้อยนะครับ เรามา test กันที่ชัตเตอร์ B f 1.7 ขึ้นฟิล์มชัตเตอร์ B ไฟ slow จะติดนะ เห็นไหมเอ่ย ชัตเตอร์ B นะครับ กดค้าง แล้วก็จะหรี่รูรับแสงให้ดูนะ รูรับแสงหมุนทุกคลิกนะครับ ถัดมาเป็น flash speed จะอยู่ที่1:30 แฟลชเช่นเดียวกันไฟ slow ก็จะติด เห็นไหม ถัดมาเป็นโหมด auto ที่ใช้งาน ทั่วไปนะครับ แหวนโฟกัส smooth แน่นอนนะ ขึ้นฟิล์มเปิดที่ 1.7 ถ้าแสงเยอะๆ วัดแสงอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟ over ติด แต่ถ้าปิดวัดแสงไฟ slow ก็จะติด speed ก็จะช้าลง เห็นไหม ดูจากด้านหน้า ปิดวัดแสง ถ้าหรี่รูรับแสงลงเป็น F16 ปิดวัดแสงด้วย speed ก็จะนานเลย ปล่อยนิ้ว โอเคนะ การทำงานในโหมด auto ทำงานปกติ นะครับ ชิ้นเลนส์ ใสนะ แล้วก็การกรอฟิล์ม smooth ลื่นแน่นอนนะครับ dial ปรับ ISO หมุนได้ปกติตัวล็อก ชัตเตอร์ เลขนับฟิล์มตอนนี้อยู่ที่ S นะครับ แล้วก็จะ test self timer ด้วย ดึงก้านลง กดถ่าย self timer เดินปกตินะ ดูที่ใบเบส เรียบร้อยนะครับ เลขนับฟิล์ม run ปกตินะ เห็นไหมเอ่ย 5 แล้ว 6 reset เวลาเราเปิดฝาหลังมันก็จะดีดคืนกลับไปที่ตัว S เหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ โอเค ปุ่มกรอฟิล์ม Rewind Button Release กดลงไป ก้านกรอก็จะฟรีแบบนี้นะครับ พอขึ้นฟิล์มปุ๊บ มันก็จะดีดลงมา แล้วมันก็จะล็อก ปิดวัดแสง เห็นไหม ในส่วนของช่องมองใสสะอาดแน่นอนจุดโฟกัสชัดเจนนะครับ GS GT ส่วนใหญ่จุดโฟกัสจะชัดกว่ารุ่นแรกๆนะ ด้านข้างฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ในส่วนของฝาปิดฐานเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยับเยินมาเหมือนกันนะครับ ฝาปิดฐานจะเป็นแบบนี้ ซึ่งขูดเอาสนิมออกไปแล้วนะครับ ตัวกล้องมาพร้อมฟิลเตอร์ แล้วก็ฝาปิดเดิมแบบนี้ ใส่กลับได้ปกติเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวตอนแพ็คกล้องพี่หนึ่งจะใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะ test คร่าวๆการใช้งานตัวกล้องกลับมาใช้งานได้ปกติเรียบร้อยนะครับ รหัสตามนี้นะ 830